วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับสำนวนไทยนะลูก จะอยู่ในหนังสือภาษาพาที ในบทที่สองนี่แหละลูก บทที่สองมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของสำนวนใช่ไหม เหมือนสำนวนเกี่ยวกับการใช้ตังค์อย่างเช่น เก็บหอมรอมริบ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เก็บเล็กผสมน้อย เรื่องสำนวนจะอยู่หน้า สามสิบสอง สามสิบสามนะลูกในหนังสือเรียนนะ หน้า สามสิบสอง สามสิบสาม นะอ่ะให้เปิดดูไปด้วย เปิดดูไปด้วย เพราะเวลาหาข้อมูลบางทีอาจจะอยู่ในนี้ เดี๋ยวครูจะเริ่มพูดถึงเรื่องของสำนวนเลยนะลูก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสำนวนในหนังสือเนี่ยเขาอธิบายไว้ว่าอย่าง อันนี้จะเป็นสำนวนไทยนะลูก บางตำราเขาอาจจะอธิบายแตกต่างจากตรงนี้ไป แต่ว่ามันก็จะไม่ต่างกันมากหรอกอ่ะสำนวนคืออะไร สำนวนคือภาษาพูดหรือภาษาเขียน เป็นทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนเลย คือจะพูดก็ได้ หรือจะเขียนเอาก็ได้นะ ที่จะช่วยให้การใช้ภาษาเนี่ยกระชับ กระชับก็คือสั้นลงใช่ไหม กินใจและไพเราะนะลูก อันนี้คือสำนวน แสดงถึงความเป็นผู้มีศิลปะที่ดีในการสื่อสาร การสื่อสารก็จะมีทั้งการพูดและการเขียนใช่ไหมลูก คนไทยนิยมใช้สำนวนโวหารเนี่ยมาแต่โบราณแล้วนะ สังเกตได้จากคำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านใช่ไหม เบี้ยเนี่ยเขาใช้มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยใช่ไหมลูก การที่มีคำว่าเบี้ยอยู่ในสำนวนแสดงว่าโอ้โหใช้มาตั้งแต่สมัยที่เงินยังเป็นเบี้ยหอยอยู่เลยนะ คราวนี้เขาใช้เพื่ออะไรเนาะ เขาใช้เพื่อหนึ่งแหละเพื่อเปรียบเทียบ อาจจะใช้กล่าวเพื่อเปรียบเทียบได้นะ ใช้กล่าวเพื่อเปรียบเทียบ เปรียบเปรยนะลูก หรือไม่ก็ทวงติ่งนะสะกิดใจ สั่งสอนก็ได้ มันจะให้ข้อคิดแก่ผู้ฟังหรือผู้อ่านนะลูก จะให้ข้อคิดแก่ผู้ฟังหรือผู้อ่าน คราวนี้สำนวนที่มีที่มาเนี่ย สำนวนเนี่ยมีที่มาหลากหลาย ให้แน่คิดในเรื่องต่างๆ เช่น ความประหยัด ใช่ไหม ความประหยัดเหมือนในเรื่องออมไว้กำไรชีวิต ตามใจปากมากหนี้ ใช่ไหมลูก อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้เงินแบบในการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่ายก็อาจจะเป็นหนี้ใช่ไหม เก็บหอมรอมริบ อ่า เก็บเล็กผสมน้อย อันนี้ก็จะเกี่ยวกับการเก็บเงินเก็บออมนะ อ่า อาจจะให้แง่คิดในเรื่องของความซื่อสัตย์ด้วยก็ได้ ความมานะอดทนก็ได้ ความกตัญญูรู้คุณก็ได้ และอื่นๆอีกมากมายนะ ให้แง่คิดในเรื่องอื่นๆได้อีกมากมายด้วย สำนวนก็จะมีด้วยกันหลายลักษณะ สรุปแล้วสำนวนไทยก็คือภาษาพูดหรือภาษาเขียนใช่ไหมที่ใช้กันมาตั้งแต่โบราณแล้ว สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณแล้ว เราใช้พูดกันมาในชีวิตประจำวันเนี่ย มันก็เลยมาแทรกอยู่ในการใช้ชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ เพราะว่าบางทีเราออกไปทำงานข้างนอกใช่ไหมลูก หรือว่าไปเจอกับผู้ใหญ่ไปเห็นในหนังในละครเนี่ย เขาจะมีการใช้สำนวนในการพูดอยู่แล้ว ซึ่งบางทีเราถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะไม่รู้ว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร เขาต้องการจะพูดถึงเรื่องอะไรนะ สำนวนก็จะใช้ได้ทั้งการเปรียบเปรย ท้วงติง สะกิดใจ เสียดสีก็ได้นะ นะ ใช้แทนการด่าก็ยังได้อีกนะลูก ใช้แทนการด่าก็ได้ มันจะให้ทั้งข้อคิดให้แก่ผู้ฟังหรือว่าผู้อ่านนะลูก เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของสำนวนกัน แต่ก่อนจะไปดูตัวอย่างเราไปดูว่าสำนวนมีกี่ประเภทนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าสำนวนมีกี่ประเภท หรือว่ามีกี่ลักษณะนะลูก อ่ะ สำนวนไทยเนี่ยแบ่งเป็นห้าลักษณะตามในหนังสือของเรานะครูแบ่งตามหนังสือของเรานะลูกจะอยู่ในหน้าสามสิบสอง สามสิบสามนะอ้าวอันดับแรกเลยจะมีคำพังเพยคำพังเพยหลายคนอาจจะเคยได้ยินใช่ไหม สองก็คือสุภาษิตอ่ามันจะมาชอบชอบมาติดกันเลยสุภาษิตคำพังเพยเนี่ยชอบชอบจะมาด้วยกันใช่ไหมนะชอบจะมาด้วยกัน สามเนี่ยความหมายแฝงความหมายแฝง ครูเคยให้เราทำแบบฝึกเกี่ยวกับความหมายแฝงใครจำได้บ้างที่บอกว่า อ่าที่ครูให้โยงเส้นนะลูกอย่างเช่นคำว่าหิน หินความหมายโดยตรงก็หมายถึงก้อนหินใช่ไหมแต่ความหมายแฝงหมายถึงยาก หรือไม่ก็คำว่าหมู นะหมูก็คือความหมายโดยตรงก็คืออ่าใช่ความหมายแฝงก็คือง่ายใช่ไหมลูกแต่ความหมายโดยตรงก็คือหมูที่มันเป็นตัวใช่ไหมอ่าหรือไม่ก็
ง่าย ชักใยค่ะ
ดา อ่าอะไรนะลูกอ๋อชักใยใช่ไหมอภัสราใช่ชักใยนะชักใยมันก็เหมือนกับการที่อ่ามีคนถูกบงการนะชักใยเหมือนการอ่าเล่นหุ่นกระบอกที่เขาจะมีใยนะใส่บนหุ่นแล้วก็ทำให้หุ่นเคลื่อนไหวตามนิ้วมือนะคนที่ถูกชักใยเขาจะเรียกว่าเป็นหุ่นเชิดหุ่นเชิดก็คือคนที่ถูกสั่งมาอีกทีหนึ่งถูกบงการมาอีกทีหนึ่งคนนั้นเขาจะเรียกว่าหุ่นเชิดแต่คนที่อยู่เบื้องหลังคนที่คอยควบคุมเขาจะเรียกว่าคนชักใยแต่ถ้าเป็นความหมายโดยตรงหุ่นเชิดก็คือหุ่นกระบอก นะก็คือหุ่นที่เขาเอามาเล่นละครชักใยก็คือการอาอาจจะหมายถึงแมงมุมก็ได้ที่มันสร้างรังหรือไม่ก็คนที่เล่นหุ่นละครนะแต่ถ้าเป็นความหมายแฝงชักใยก็จะหมายถึงคนที่คอยบงการอยู่เบื้องหลังหุ่นเชิดก็จะหมายถึงคนที่ถูกควบคุมนะลูกอันนี้จะเป็นความหมายแฝงแต่ในคาบนี้เราจะเรียนกันสองลักษณะก่อนนะแต่ครูจะแบ่งห้าลักษณะให้เราเห็นก่อนเนาะโอเคมาดูลักษณะที่สี่ก็คือปริศนาคำทายเนี่ยก็ถือว่าเป็นสำนวนเหมือนกัน นะลูกก็ถือว่าเป็นสำนวนอีกประเภทหนึ่งที่ให้คนได้ขบคิดนะได้ใช้สมองได้ใช้เชาวน์ปัญญาห้านะลูกก็คือคำขวัญ ที่เราเคยแต่งกันใช่ไหมในป สามเนี่ยก็จะมีการแต่งคำขวัญในข้อสอบ เอ็น ที ด้วยใช่ไหม คราวนี้ห้าอย่างนี้ก็คือห้าลักษณะสำนวนไทยที่แบ่งตามในหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ของเราเนาะในคาบนี้ครูจะสอนแค่สองลักษณะก่อนนะจะได้ไม่เยอะเกินไปเราจะไม่งงจะสอนแค่ลักษณะที่เราได้ใช้ในหนังสือหรือแบบฝึกของเราวันนี้นะลูกก็คือครูจะสอนแค่คำพังเพยและสุภาษิตก่อนในคาบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะลูกอ่ะอันนี้ครูจะเป็นตัวอย่างในหนังสือนะลูกคำพังเพยเนี่ยก็คือสำนวนที่เราใช้เปรียบเทียบ นะใช้เปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจถึงเรื่องที่พูดอาจจะแฝงด้วยข้อคิดหรือไม่แฝงก็ได้อาจจะใช้เสียดสีใช้ประชดประชันใช้ด่าก็ได้ส่วนใหญ่จะเป็นคำพังเพยหมดคำพังเพยเหล่านี้จะใช้เสียดสีใช้เปรียบเทียบใช้ประชดประชันอย่างเช่นอ่าสำนวนแรกในหนังสือเงยหน้าอ้าปากอ่าบางคนอาจจะเคยได้ยินเป็นคำว่าลืมตาอ้าปากแต่จริงๆแล้วที่ถูกต้องเลยโดยพื้นฐานหรือว่าโดยอะไรนะจะใช้คำว่าอะไรอ่า original นะลูก ต้นตำรับของมันเนี่ยจะใช้คำว่าเงยหน้าอ้าปากนะลูกนะคราวนี้มันหมายความว่ายังไงมันก็จะหมายความว่าคนที่มีฐานะดีขึ้นกว่าเดิมนะพอทัดเทียมกับเพื่อนได้คือในสมัยอดีตเนี่ยในสมัยสมัยก่อนเนาะคนไทยถ้าคนคนที่อยู่ในชนชั้นล่างๆหน่อยจะไม่สามารถมองหน้าชนชั้นสูงได้นะก็คือก็จะต้องหมอบหมอบกราบหรือว่าไม่จ้องหน้าตรงๆจะเป็นมารยาทเบื้องต้นแต่พอถ้าเงยหน้าอ้าปากได้คือเงยหน้าขึ้นมาได้อ้าปากพูดคุยกับคนที่เขามีฐานะสูงกว่าตัวเองได้หมายความว่าเรามีฐานะเนี่ยดีขึ้นนะทัดเทียมได้สามารถเงยหน้ามองหน้าเขาแล้วก็พูดกับเขาได้อันนี้ก็คือหมายถึงว่าอ่ะอย่างเช่นการใช้สำนวนเนี่ยคนนี้เขาตั้งใจทำมาหากินเนี่ยทุกวันนี้เขาถึงเงยหน้าอ้าปากได้ก็หมายความว่าเขาทำมาหากินตั้งใจทำมาหากินจนเขามีฐานะที่ดีขึ้นกว่าเดิม นะลูกต่อไปตัวอย่างที่สองก็คือ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าหมายถึงอะไรพึ่งก็คือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันลูกความหมายก็คือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนี่แหละน้ำเนี่ยก็จะสามารถพยุงให้เรืออยู่บนน้ำใช่ไหมลูกเรือมันวิ่งบนบกได้ไหมมันมีล้อไหมมีไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
อ่ามันจะต้อง แล่นอยู่บนน้ำถ้าไม่มีน้ำเรือมันก็ไม่ไม่สามารถใช้การได้เพราะฉะนั้นน้ำก็จะต้องพึ่งเรือหรือว่าเรือต้องพึ่งน้ำเสือมันก็จะอยู่ในป่าใช่ไหมลูกมันมาอยู่ในเมืองไม่ได้มันอาจจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์และมนุษย์ก็เป็นอันตรายต่อมันด้วยเหมือนกันเพราะว่าบางทีมนุษย์เห็นสัตว์ร้ายใช่ไหมก็จะกลัวและกลัวว่ามันจะมาทำร้ายตัวเองเราก็จะฆ่ามันมันก็กลัวว่าเราจะทำร้ายมันมันก็จะฆ่าเราเพราะฉะนั้นที่ที่เหมาะกับมันก็คืออยู่ในป่านั่นเองนะเพราะฉะนั้นเสือก็จะอยู่ในป่าเขาก็จะมีสำนวนเปรียบเทียบให้เห็นว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าก็คือการที่เราเนี่ยพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคราวนี้ สำนวนตัวอย่างอันที่สามก็คือเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เอาหูไปนาเอาตาไปไร่หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าการแสร้งทำเป็นไม่รู้หรือไม่สนใจก็คืออ่ะมีคนทำผิดต่อหน้าเราอ่ะทางแกล้งเป็นไม่มองนะมีคนพูดมีคนพูดคำหยาบอ่ะแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินนะก็คือหูเนี่ยไม่ได้อยู่กับตัวเขาก็เปรียบเทียบว่าเอาหูเนี่ยไปไปนาอยู่ก็เลยไม่ได้ยินอะไรนะตาเนี่ยก็เอาไปในไร่ก็คือมองไม่เห็นอะไรนะก็คือแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะเหมือนบางทีเพื่อนเราหลุดพูดคำหยาบออกมานะครูได้ยินอยู่ครูก็จะบอกว่าอ่ะครั้งนี้ครูจะปล่อยไปก่อนถือว่าครูเอาหูไปนาเอาตาไปไร่แล้วกันอย่าให้ครูได้ยินอีกอะไรเงี้ยก็จะพูดพูดประมาณมันก็ใช้เป็นสำนวนได้นะลูกก็จะประมาณนี้ครับอันนี้คือตัวอย่างของคำพังเพยใช้ในการเปรียบเทียบต่อไปไปดูดูลักษณะที่สองนะลูกสองก็คือสุภาษิตสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อสอนนะลูกเน้นเลยตรงนี้ สุภาษิตก็คือจะใช้สอนเป็นหลัก นะสอนให้ทำหรือเว้นไม่ให้ทำสุเนี่ยแปลว่าดี ภาษิตก็หมายถึงพวกถ้อยคำคำพูดภาษาสุภาษิตรวมกันก็คือภาษาหรือว่าถ้อยคำที่มันดีมันงามมันใช้สั่งสอนโดยเฉพาะนะเหมือนตัวอย่างที่หนึ่งเลยในเรื่องเนี่ย ตามใจปากมากหนี้เขาจะสอนให้เราเนี่ยรู้จักการอะไรลูกประหยัดเงินใช่ไหมยับยั้งชั่งใจไม่ใช้จ่ายมากเกินไปไม่ตามใจปากไม่ถ้าไม่หิวก็ไม่จำเป็นจะต้องกินก็คือไม่กินก็ได้ก็คือมันหมายความว่าเห็นแก่กินเนี่ยย่อมสิ้นเปลืองนะก็จะใช้เตือนใจคนที่แบบ ชอบอ่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองนะไปกับการกินมันก็อาจจะทำให้เรามีหนี้สินเพิ่มขึ้นนะหรือว่าสิ้นเปลืองมากเกินความจำเป็น นะลูก ต่อไปตัวอย่างที่สองตัวอย่างพวกนี้ครูเอามาจากในหนังสือนะลูกนะตัวอย่างที่สองก็คือรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามแต่บางทีเราอาจจะได้ยินเขาพูดสั้นๆแค่ว่ารู้ไว้ใช่ว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามหมายความว่ายังไงหมายความว่าความรู้หรือว่าการเรียนรู้เนี่ยบางทีเรารู้เอาไว้เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หนักเรี่ยวแรงอะไรเราไม่ไม่ได้เอาไปแบกไม่ได้เอาไปหามมันจะอยู่ในสมองของเรามันจะอยู่ในความจำของเรามันก็จะไม่เสียแรงไม่เสียหายอะไรเลยบางทีมันจะมีคนบางประเภทเขาก็เลยมีสำนวนมันจะมีคนบางประเภทที่แบบว่าเพื่อนจะเล่าความรู้ให้ฟังโอ้ยรู้แล้วค่ะนะไม่อยากรู้อะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็อาจจะบอกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามเรารู้ไว้มันก็เป็นความรู้ประดับตัวเราประดับสมองเราไม่ได้เอาไปแบกไปหาม นะเหมือนสิ่งของต่างๆเพราะฉะนั้นรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามก็จะหมายถึงเรียนรู้ไว้ไม่หนักเรี่ยวแรงครับนะแล้วก็ไม่เสียหายอะไรด้วยหรืออีกในหนึ่งอาจจะหมายถึงว่าเราแบกหนังสือทุกวันนี้กูเห็นเรากระเป๋าเราเนี่ยโอ้โหหนังสือเยอะมากเยอะมากเลยเนาะเวลาถ้าสมมติว่าเราเรียนจบไปแล้วความรู้ในหนังสือเหล่านั้นมันอยู่ในสมองเราแล้วเราก็ไม่ต้องเอามาแบกอีกไม่ต้องพกไปไหนมาไหนด้วยเพราะว่ามันอยู่ในนี้มันอยู่ในสมองเราเรียบร้อยแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปแบกมันไปรู้ทุกที่ นะลูกต่อไปมาดูตัวอย่างที่สามน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก นะมันจะหมายถึงว่าแม้จะไม่พอใจก็ยังแสดงสีหน้ายิ้มแย้ม เหมือนกันกับสมมติว่าเรามีน้ำอยู่สองแก้วหรือว่าสองขวดถ้าสมมติมีคนเดินผ่านไปผ่านมาขวดหนึ่งมันขุ่น ขวดหนึ่งมันใสมีคนเดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าเราจะเอามาโชว์เขาบอกเอาเลือกน้ำมาขวดหนึ่งซิเอามาให้ครูดูเอามาโชว์เพื่อนซิ แน่นอนว่าเราจะต้องเลือกขวดที่มันใสหรือว่าขวดที่มันสวยที่มันดีเนี่ยออกมาอยู่แล้วอันนี้เขาเป็นใช้เป็นการเปรียบเทียบนะน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกขวดที่มันขุ่นเราก็จะแอบซ่อนไปไม่ให้ใครเห็นถึงเราจะมีก็ตามเหมือนกันกับการแสดงอารมณ์สำนวนนี้เขาจะเปรียบเทียบกับการแสดงอารมณ์เราไม่พอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเราแสดงออกมาเลยไม่ได้เราแสดงออกมาเลยไม่ได้อันนี้เขาก็เลยเปรียบเปรยหรือว่าสอนให้เรารู้ว่าบางทีนะสิ่งที่เราไม่พอใจเราก็ต้องเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้แต่ภาพลักษณ์ที่เราจะต้องแสดงออกมาเนี่ยเราจะต้องยิ้มแย้มแจ่มเราจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสคราวนี้อันนี้คือตัวอย่างทั้งสามตัวอย่างของสุภาษิตที่เขาจะสอนไว้อ่าเหมือนอันแรก สอนให้ประหยัดสอนให้รู้จักพอประมาณในการกินในการใช้จ่ายสองเนี่ยสอนให้เรียนรู้เรียนรู้เอาไว้เถอะไม่เสียหายอะไรความรู้เนี่ยนะไม่ได้แบกได้หามสามก็คือสอนให้วางตัวสอนการปฏิบัติตนเมื่ออยู่ในสังคมนะลูกสอนให้รักษามารยาทอันนี้คือการสอนแล้วอันนี้คือตัวอย่างของสุภาษิตจะต่างกับคำพังเพยที่ใช้ในการเปรียบเทียบเฉยๆใช้ในการยกตัวอย่างเฉยๆเปรียบเทียบเฉยๆไม่ได้สอนอะไรแต่สุภาษิตจะมีการสอนด้วยคราวนี้เรามาดูครูจะให้เราทายคำทายสำนวนจากภาพเอาเราลองดูภาพนี้สิแล้วเราบอกว่าอันนี้คือสำนวนอะไร
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ไม่ไกล
อ่าถูกต้องลูกลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นใช่ไหมเรามองเห็นว่ามีต้นไม้แล้วก็ลูกไม้มันตกลงมามันก็ตกอยู่แถวนี้แหละมันไม่ได้ตกไปไกลจนไปถึงอ่าห้ากิโลสิบกิโลหรอกเนาะไม่ได้ไม่ได้เดินไปเองไปได้ เวลาลูกไม้มันหล่นลงมาใช่ไหมลูกผลไม้มันตกลงมามันก็จะตกลงใกล้ๆต้นมันนี่แหละนะแล้วมันหมายถึงอะไรนะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นก็หมายถึงเขาจะเปรียบเทียบนะลูก
ลูกย่อม
เปรียบเทียบว่าลูกเนี่ยย่อมนิสัยไม่ไม่ต่างจากพ่อแม่
ต่างจากพ่อแม่
ลูกย่อมนิสัยไม่ต่างจากพ่อแม่นะอันนี้จะใช้ในการเปรียบเทียบในในกรณีที่มีเด็กคนหนึ่งหรือว่าอ่าเด็กคนหนึ่งหรือว่าเราเนี่ยนิสัยเหมือนพ่อแม่มากในบางเรื่อง อย่างเช่นแม่เราเป็นคนประหยัดมากเลยนะพอมาถึงเราเนี่ยเราก็เป็นคนประหยัดเหมือนกันเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ได้สอนมานะพออ่าคุณลุงคุณป้ามาเห็นโอ้คนนี้ทำไมประหยัดจังเลยนะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆแม่ประหยัดเราก็ประหยัดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะหรือบางทีอาจจะใช้ในกับรูปลักษณ์ภายนอกก็ได้ สวยเหมือนแม่หล่อเหมือนพ่อก็จะใช้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นก็ได้นะมาอาจจะใช้ทั้งนิสัยก็ได้หรือจะใช้ทั้งลักษณะทางกายภาพนะลูกโอเค ไปดูภาพต่อไปซิอ้าวเดี๋ยวทายภาพต่อไปดูนะลูกอันนี้จะเป็นเหมือนต้นมะตูมแล้วอันนี้มีกระต่ายน่าจะหมายถึงสำนวนไหน
กระต่ายตื่นตูมตื่น
ตายตื่นตูม
ตูม
อ่ากระต่ายตื่นตูมถูกต้องแล้วนะลูกกระต่ายตื่นตูมเราเรียนกันมาแล้วเนาะกระต่ายตื่นตูมก็คือคนที่ตื่นในเรื่องที่ไร้เหตุผลใช่ไหมลูก อ่าตกใจไปก่อนเลยนะคือยังไม่รู้เรื่องราวความเป็นมาด้วยซ้ำแต่ตีโพยตีพายตกใจไปแล้วนะเหมือนในเรื่องนิทานที่เขาสอนใช่ไหมลูก กระต่ายเนี่ยมันตื่นผลมะตูมนะลูกตูมตรงนี้ก็คือผลมะตูมนะลูกนะกระต่ายตื่นตูมเขาก็จะเปรียบเทียบให้เห็นถึงคนที่แบบตกใจในเรื่องราวที่ไร้เหตุผลตกใจในเรื่องราวที่ไร้เหตุผลอ่าต่อไปดูภาพต่อไปเดี๋ยวทายสำนวนต่อไปอ้าวอันนี้อะไร
งมค่ะ
งมเข็ม ในมหาสมุทรค่ะงมเข็มในมหาสมุทร
อ่า งมเข็มในมหาสมุทรใช่ไหมลูกเนี่ยไหมเขาตามหาเข็มในความคิดของเขาออกมาเป็นเข็ม
เออ
แต่มหาสมุทรมันเป็นยังไงลูกมันไม่ใช่แม่น้ำใช่ไหมไม่ใช่ลำคลองนะมหาสมุทรก็คือ
ค่ะ
มันกว้าง
หนึ่งในสี่ของโลกเราใช่ไหมลูกนะเป็นน้ำก็คือเหล่านั้นจะเป็นมหาสมุทรซึ่งเข็มมันเล็กนิดเดียวแค่มันหล่นลงในห้องของเราหรือว่าโต๊ะข้างเราเนี่ยเรายังมองหาแทบจะไม่เห็นใช่ไหมลูกเพราะเข็มมันเล็กแต่อันเนี้ยเขางมหาในมหาสมุทรอ่ามันจะเปรียบเทียบถึงอะไรงมเข็มในมหาสมุทรเนี่ยก็หมายถึงการค้นหาสิ่งที่มันยากเขาเปรียบเทียบนะให้เห็นภาพว่ามันยากจริงๆหาสิ่งที่หายากมากหรือไม่ก็ทำในเรื่องที่มันสำเร็จได้ยากนะลูกอันนี้ก็จะเป็นสำนวนที่เขาจะใช้ในการเปรียบเทียบว่างมเข็มในมหาสมุทรอ้าวมีภาพต่อไปอีกไหมอ่ามีอะไรลูก
ใช่จ้ะ
น้ำ
เทน้ำพริกละลายแม่น้ำ
น้ำขึ้นให้รีบตัก
เอาน้ำขึ้นให้รีบ
มีคนบอกตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอันนี้บอกว่า
ขึ้นให้รีบตัก
น้ำท่วมให้รีบตัก
อ่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะลูกถ้าเป็นตำน้ำพริกมันจะเทใช่ไหมแต่ในรูปเขาตักใช่ไหมลูกเขาเอาคุถังเนี่ยถังน้ำลงไปตักในน้ำใช่ไหมอ่ามันก็คือสำนวนน้ำขึ้นให้รีบตักนั่นเองนะความหมายก็คือมีโอกาสที่ดีก็ควรจะทำไมลูกรีบทำรีบคว้าเอาไว้เพราะว่าโอกาสเนี่ยมันหาได้ยากเหมือนกันกับงานน้ำขึ้นเราต้องรีบตักเอาไว้ใช้
ตัก ให้รีบตัก ค่ะ
ถ้าสมมติว่าน้ำมันลดเนี่ยมันตักเราตักไม่ถึงอ่ะน้ำมันลดลงไปแห้งมันแห้งแล้วไม่มีน้ำใช้เราไม่ตักไว้ตอนนั้นเราจะเราจะใช้น้ำก็ไม่มีน้ำใช้แล้วแต่ถ้าน้ำมันขึ้นเนี่ยเราควรจะรีบตักเก็บไว้ตักไปใส่ตุ่มไว้ไปใส่ไปเก็บไว้ในถังน้ำอะไรก็ว่าไปก็คือตักไปเก็บไว้ด้วยนะอันนี้ก็คือเขาจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้าเรามีโอกาสดีๆเข้ามาเราก็ควรจะรีบคว้าเอาไว้หรือว่ารีบทำนะลูกอ่ะ ใครรู้บ้างภาพนี้
รักวัวให้ผูกรักวัวให้ตี
อ่ะ อ่ารัก
ไว้ผูกรัก
รักวัว
อ่า รักวัวให้ผูก
ผูกรักลูกให้ตี
รักลูกให้ตีใช่ไหมลูกมันจะเป็นสำนวนที่เขาใช้เปรียบเทียบเนาะว่าถ้าอาการเลี้ยงลูกเนี่ยอย่าเอาแต่รักทนุถนอมอย่างเดียวเมื่อลูกทำผิดก็ต้องรู้จักสั่งสอนถ้ามันผิดมากจริงๆก็อาจจะต้องใช้การตีเพื่อให้ลูกเนี่ยจำนะและไม่ทำในความผิดนั้นอันนี้จะเป็นการสอนแบบสมัยโบราณด้วยก็จะใช้การตีด้วยเมื่อลูกทำผิดมากๆเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยหลาบจำแล้วไม่ทำความผิดนั้นซ้ำบางทีถ้าหากเราไม่สั่งสอนลูกเลยไม่ให้บทเรียนอะไรแก่ลูกเลยอาจจะทำให้ลูกเนี่ยเสียคนได้นะลูกอันนี้ก็จะเป็นสุภาษิตอีกอย่างหนึ่งนะก็จะเป็นการสอนเหมือนกันนะลูกโอเคมันก็จะประมาณนี้เนาะตัวอย่างคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในแบบฝึกของเราในวันนี้กันทักษะภาษานะลูกหน้าที่สิบแปดนะอ่าเปิดไปเลยลูกทำไปพร้อมกันนะคือครูเห็นหลายคนนะว่างานยังยังไม่เป็นปัจจุบันเวลาเราส่งงานมาบางใบงานเราไม่ได้ทำเราต้องทำให้เป็นปัจจุบันนะลูกเผลอๆเราจะต้องเรียนในรูปแบบของการสอนออนไลน์เนี่ยไปทั้งเทอมหรือไม่ก็อาจจะทั้งปีเลยก็ได้อาจจะทั้งป
รักลูก ให้ตี
สี่เลยก็ได้เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่มีเวลากลับมาย้อนหลังทำงานเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเราต้องทำงานให้เป็นปัจจุบันนะเดี๋ยวครูจะลงคลิปย้อนหลังไว้เป็นแบบฝึกต่างหากเลยให้เรากลับไปดูแล้วก็ทบทวนได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูงานนี้กันเลยนะเหลือเวลาอีกยี่สิบนาทีความหมายของสำนวนต่อไปนี้จริงๆแล้วเนี่ยครูเคยให้ความหมายของคำพวกนี้ไปแล้วใช่ไหมในบทออมไว้กำไรชีวิตถ้าหากเราไม่อยากไปสืบค้นในเน็ตเราไปดูในสไลด์ที่ครูเคยส่งให้ใครเห็นบ้าง ในกลุ่มไลน์
ผมแคปหน้าจอเอา
อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูในอัลบั้มครูจะสร้างไว้อยู่ในออมไว้กำไรชีวิตอ่ะเราลองเข้าไปดูตอนนี้ก็ได้นะลูก
ทีละเล็กทีละน้อยเหรอคะ
อ่าเก็บผสมทีละเล็กทีละน้อย เก็บหอมรอมริบนะมีมิวสิกหาเจอแล้วบอกว่าหมายถึงเก็บผสมทีละเล็กละน้อยอันนี้ก็คือตัวอย่างการที่เราจะเขียนความหมายของมันลงไปซึ่งความหมายอีกสองความหมายนี้มันจะอยู่ใน Presentation หรือว่าสไลด์ที่ครูส่งเข้าไปแล้วหรือไม่เราจะหาใน Google ก็ได้แล้วแต่นะลูกนะเพราะว่าเท่าที่ครูสังเกตดูในแบบฝึกของเรามันจะมีทั้งไม่มีในหนังสือนะเป็นสำนวนที่ไม่มีในหนังสือก็มีซึ่งจุดประสงค์ของเขาก็คือต้องการที่จะให้เราเนี่ยสืบค้นได้นะลูกสำนวนเหล่านี้เนี่ยลูกมีความหมายเกี่ยวกับการอะไรการอะไรใครรู้บ้างเก็บหอมรอมริบ
ออมเงิน
อ่าการออมเงินการเก็บเงินการสะสมเงินใช่ไหมลูกก็เขียนลงไป อ่าการประหยัดการประหยัดจะยังไม่ค่อยตรงมากนะลูกพนา
ที่นี่
นะมันส่วนมากมันจะเป็นการเก็บออมหมดเลยใช่ไหมมันจะเป็นการออมซะส่วนใหญ่นะลูกเก็บ นะอันนี้ก็เก็บเหมือนกันอันนี้ก็เก็บเหมือนกันเป็นคล้ายๆกับการเก็บออมซะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการเก็บเงินหมดเลยการออมเงินนั่นเองคราวนี้ ก็เขียนลงไปตรงนี้การ ออมเงินก็ได้หรือเราจะเขียนการเก็บเงินก็ได้การเก็บสะสมเงินก็ได้ได้หมดนะมันมันไม่มันมันใช้ได้หลายคำนะรู้ภาษาไทยเรามันใช้ได้หลายคำที่มีความหมายเดียวกันมาดูงานต่อไปก็คือให้เขาให้เราเลือกอ่านสำนวนต่อไปนี้แล้วนำไปเขียนให้ตรงกับความหมาย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นความหมายตรงนี้จะเป็นความหมายตอนนี้เรามาลองมาดูสำนวนที่หนึ่งกันรู้จักเก็บรู้จักเขี่ยน่าจะหมายถึงอะไรลูกตื่นในเรื่องที่ไร้เหตุผลไหมอ่าหมายน่าจะหมายถึงอะไรอ่าลองหาดูซิใครหาได้ก่อน
รู้จักเก็บรักษาข้าวของค่ะ
อ่าอันนี้ยังยังไม่ยังไม่ตรงนะยังไม่ตรงยังยังไม่ใช่รักษาข้าวของเราจำคำนี้ได้ไหมลูกที่ครูบอกว่าเขี่ยก็คือการคุ้ยเขี่ยหรือว่าการหาอ่า หมายความว่ารู้จักสะสม
รู้จักสะสม
รู้จัก นะลูก
รู้จักสะสมจ๋า
อ่าโอเค
รู้จักสะสมค่ะ
อ่าก็เติมอย่างนี้ นะลูกก็เติมอย่างนี้อ่าเดี๋ยวมันจะเหลืออีกสิบนาทีนะก็เติมอย่างนี้ใช่ไหมลูกคราวนี้เราก็เลือกไปเติมที่เหลืออยู่เลยน่าจะน่ามีใครไม่รู้ไหมว่าอะไรหมายถึงอะไรอ่ะเราลองทำดูก่อนลองทำด้วยตัวเองดูก่อนมีใครสงสัยข้อไหนเราค่อยถามครูนะลูกมีไหมอ่ะมีใครสงสัยอะไรไหมลูกทำไมมัน
ค่ะ
อ่าว่าไง
จักเก็บรู้จักงัดงำมัน
ครูคะยืนกระต่ายขาเดียวตุกเน้น
รู้จักเก็บรู้จักงำนะมันก็จะ
ก็ รู้จักเก็บรักษาข้าวของ
ใช่ก็คือเราจะต้องวิธีการทำเราควรจะหาข้อที่เราทำได้ให้เยอะที่สุดก่อนนะถ้าเราเรียงไปแบบนี้ถ้าเราถ้าเราเรียงหนึ่งสองสามสี่บางที
ครูค่ะ
มันอาจจะทำให้เราเสียเวลาเราต้องตัดพยายามตัดช้อยตัวเลือกข้อที่มันเรามั่นใจให้หมดก่อนรู้จักเก็บรู้จักงำนะความหมายมันก็ค่อนข้างที่จะตรงกันเลยเนี่ยนะมันมีคำว่ารู้จักเก็บ กับรู้จักเก็บเหมือนกันเห็นไหม อันอื่นเนี่ยมันไม่เข้าประเด็นสักเท่าไหร่เราก็ต้องสังเกตใช้การสังเกตเข้าร่วมด้วยนะลูกในการหา คำตอบอ่าเมื่อกี้ได้ยินมิวสิกพูดเกี่ยวกับกระต่ายขาเดียวใช่ไหมยืนกระต่ายขาเดียวใช่ไหมยืนกระต่ายขาเดียวก็คือ ยืนยันคำเดียวไม่เปลี่ยนไหนมีคำว่าเดียว ก็คือยืนยันคำเดียวไม่ยอมเปลี่ยนใจเลยฉันพูดอย่างนี้แล้วฉันก็จะมั่นใจฉันอย่างนี้มันจะมีทั้งยืนกระต่ายสามขาและยืนกระต่ายขาเดียวนะลูกมันจะมาจากนิทานเรื่องหนึ่งในสมัยโบราณเนี่ยมันจะมีพระกับเณรอยู่นะคราวนี้มีคนเอากระต่ายเนี่ยมาถวายให้พระเนาะให้พระฉัน คราวนี้เณรเนี่ยแอบกินไปหนึ่งขา นะพระเลยถามว่าเณรแอบกินกระต่ายไปขาหนึ่งใช่ไหมซึ่งเณรก็ยืนยันว่าไม่ได้กินกระต่ายมันมีสามขานะกระต่ายมันมีสามขาจริงๆมันก็เลยเป็นสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบในการยืนยันว่ายืนกระต่ายสามขาก็คือยืนยันว่ากระต่ายมันมีสามขาจริงๆแต่ปัจจุบันมันจะมีการละเล่นที่เรียกว่ากระต่ายขาเดียวที่ที่เรากระโดดขาเดียวแล้วก็กระโดดไปจับเพื่อนขาเดียวนะลูกมันก็เลยมา
หนูเคยเล่นตอนปสอง
สับสนกันแล้วก็เอามาเรียกปนกันคราวนี้ปัจจุบันเขาก็เลยใช้เป็นกระต่ายขาเดียวซะส่วนใหญ่นะปัจจุบันเขาก็เลยใช้เป็นกระต่ายขาเดียวซะส่วนคราวนี้งานวันนี้ครูขอฝากอีกงานหนึ่งก็คืองานนี้ง่ายๆนะลูกให้ทำวันนี้ด้วยนะห้ายี่สิบสี่ทำวันนี้เลยนะลูกนะทำวันนี้เลยนะอันนี้นะลูกก็คือ หน้ายี่สิบสี่ด้วยหน้ายี่สิบสี่ด้วยนะลูกก็คือให้เรามัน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 ไม่ยากนะลูกนะภาพแรกเนี่ยภาพอะไร ดูจากใน
ห้างสรรพสิน
ดูจากคำพวกนี้
ห้าง
นะ
ห้างห้างสรรพสินค้า
สรรพสิน
ห้างสรรพสินค้าใช่ไหมลูกเขาให้เราคัดตัวบรรจงครึ่งบรรทัดหรือเต็มบรรทัด
เต็มบรรทัด
ป สี่ จะมีทั้งเต็มบรรทัดและครึ่งบรรทัดนะลูกสังเกตให้ดีนะถ้าเขาให้คัดครึ่งเราก็ต้องคัดครึ่งถ้าเขาให้คัดเต็มเราก็ต้องคัดเต็ม
บรรทัดค่ะ เต็มบรรทัด
นะลูกก็มาคัดลงห้างสรรพสินค้าเต็มบรรทัดอ่ะแค่นี้แค่นี้นะลูกแค่นี้เลยเสร็จแล้วก็ติ๊กไปอันนี้ทำไปแล้วโอเคมีสองหน้านะลูกหน้าสิบแปดและหน้ายี่สิบสี่นะลูกนะงานวันนี้หน้าหน้าสิบแปดและหน้ายี่สิบโอเคนะมีใครสงสัยตรงไหนอีกไหมจะหมดเวลาแล้วนะลูกมันเหลือเวลาอีกสามนาทีจะตัดครูแล้วนะแล้วก็พอดีกับที่เราเหลือเวลาอีกห้านาทีในคาบนี้นะโอเคที่เหลืองั้นถ้าไม่มีใครสงสัยแล้วครูจะให้ไปพักนะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคาบประวัติศาสตร์ใน
อ่า อ่า
สิบโมงยี่สิบนาทีนะลูกสิบโมงยี่สิบนาทีครูจะให้เราพักสิบห้านาทีโอเคนะไม่มีใครสงสัยนะงั้นครูไปแล้วนะโอเคอ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกอีกอีกสิบห้านาทีเดี๋ยวเจอกันนะลูก
อ่า ขอบคุณค่ะ